เห็นความรักดีๆที่มันรายล้อมเราอยู่อะ ยิ่งในอินเทอร์เน็ตไถ feed ไปเจอคนรักกันให้ชื่นชมยินดีเขาอุ้ยความรักแบบนี้มีอยู่ชื่นเจนเต็มใจฟูอะไรเงี้ยชื่นชมยินดีกับอะไรแบบนี้ให้เป็น แล้วก็ ให้รู้สึกว่า ตัวเองเป็นที่รักเสมอทำยังไงล่ะถึงจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รักเสมอวิธีของฉันคือ ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้หนังสือ e-book ของฉันที่ฉันรวบรวมบทความภาษาอังกฤษนะคะจากที่ต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองการ healing ตัวเองมาไว้เป็น e-book นะคะเล่มนี้เลยนะคะกู้ใจพังๆให้กลับมาปังเหมือนเดิมนะทุกคนในนี้จะเป็นเกี่ยวกับการทำงาน กับข้างในของตัวเองการกู้ใจที่พัง เบื้องต้นสาเหตุของความรักทำไมความรักเราถึงไม่สมหวังอะไรยังไงสักทีมันเกิดจากอะไรรวมไปถึงการ healing ตัวเองให้กลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีของตัวเองอะ ฉันทำเสร็จแล้วตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะเป็น e-book นะทุกคนเปิดอ่านในคอมพิวเตอร์เปิดอ่านในมือถือหรือว่า iPad ใครที่ได้รับไฟล์แล้วอยากจะปริ้นมาอ่านก็สามารถปริ้นมาอ่านได้เลยทั้งหมด50กว่าหน้าทัก LINE ID อันนี้ได้เลยเพื่อสั่งซื้อค่ะราคา590 บาทแล้วจะบอกว่าโปรโมชั่นตอนนี้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าใครที่สั่งซื้อ e-book กู้ใจพังให้กลับมาปังเหมือนเดิมเล่มนี้นะเราแถมคอร์สออนไลน์นะคะที่จะเปิดในกลุ่มชื่อคอร์สว่ากลับมารักตัวเองอีกสักทีก็ดีนะเป็นคอร์สที่ฉันจะสอนแบบการทำเรื่อง self concept อย่างละเอียดการลงรายละเอียดกับตัวเองการเอาใจพังๆของตัวเองกลับมาซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดคลาสยังไม่ได้เปิดห้องแต่จะเชิญทุกคนที่ ซื้อ e-book เล่มนี้เข้าไปในกลุ่มก่อนพอเปิดคอร์สปุ๊บคอร์สนี้จะไม่ได้แถมฟรีอีกแล้วนะคะเป็นโปรโมชั่นแบบ Early Bird สำหรับคนที่ซื้อ e-book เล่มนี้ค่ะ ถ้าทักมาแล้วคอร์ส ออนไลน์กลับมารักตัวเองอีกสักทีก็ดีนะเปิดแล้วเมื่อไหร่ ถ้าห้องเรียนเปิดแล้วเมื่อไหร่ จะไม่ได้เข้าห้องเรียนฟรีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมอยู่อยากจะเข้าไปนั่งรอจับจองเก้าอี้รอ ซื้อเล่มนี้ไปก่อนได้เลยค่ะความรักกับการวนลูปพวกเธอเจอประสบการณ์นี้กันอยู่ใช่ไหมใครที่มาดูคลิปฉันแล้วก็ส่วนใหญ่จะสงสัยเรื่องแบบความรัก manifest ความรักอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ เอางี้แล้วกัน ฉันก็ ขยับไมค์ไปเรื่อย วันนี้เนี่ยเรา ประเด็นความรักเนาะ ประหนึ่งว่าฉันเป็นคนเชี่ยวชาญความรักมากจริงๆก็ไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญด้านความรักนะแต่ว่าเป็นคนที่เชื่อและศรัทธาใน healthy relationship นะคะก็คือไม่ค่อยเอาตัวเองไปอยู่ใน toxic relationship เท่าไหร่ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่มีความสัมพันธ์ยังไม่เคยเจอคนรักที่ ที่เป็นคนรักไม่น่ารักอะ มันอาจจะเป็นด้วยความที่เราวาง standard ของเราไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเราอยากได้คนรักแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบไก่กาอาราเล่มาเราก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีลักษณะที่เราไม่ชอบอย่างเช่นฉันเนี่ยจะเป็นคนที่รู้เลยว่าเราจะมีคำพูดนี้พ่อแม่เราปฏิบัติกับเราอย่างดีพ่อไม่เคยตีแม่ไม่เคยตี และ ไม่เคยขึ้นเสียงไม่เคยพ่อไม่เคยด่าพ่อไม่เคยขึ้นเสียงแล้วก็ที่บ้านเราก็จะตามใจเรามากเราเป็นคนที่โดนตามใจมากเพราะฉะนั้นเวลาที่ฉันอยากจะมีใครสักคนเข้ามา คนคนนั้นนะจะต้อง หนึ่งสำคัญมากเลยต้องพูดกับฉันดีๆถ้าพูดกับฉันไม่ดีเมื่อไหร่อ่ะมึงมาพาโวยกูมึงอ่ะฉันไม่เคยมีแฟนพูดกับฉันกูมึงนะถ้าพูดกูมึงกับเราเราก็ไม่เอาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ฝรั่งมันไม่ได้พูดกูมึงอยู่แล้วไงมันก็ เราไม่ได้สอนภาษาไทยให้มันพูดกูมึงแล้วก็ถ้าเขาฉันสอนภาษาไทยเขาฉันก็ไม่สอนคำหยาบอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นคำแบบ อะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรอะไรเงี้ยฉันก็จะไม่ค่อยสอนเพราะว่า ฉันค่อนข้างเคารพตัวเองประมาณหนึ่งมันก็เลยทำให้ที่ผ่านมาฉันไม่ได้เจอผู้ชายที่แบบ ทำร้ายด้วยวาจาหรือว่าด้วยกายอะไรเงี้ยแล้วคนที่ ฉันอย่างสมมติว่าฉันไปเดทกับใครแล้วเขา มีพฤติกรรมที่จะทำร้ายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไปต่อเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันไม่ได้เรารู้เลยว่าพ่อแม่ยังไม่ได้ทำร้ายเราแล้วคุณเป็นใครคุณถึงจะมาทำร้ายเรา เราก็จะตัดออกจากชีวิตไปแบบง่ายๆอะไรเงี้ย ทีนี้ วันนี้จะพูดถึงหลายคนอาจจะชอบทักมาถามว่าเฮ้เราอยากได้ดึงดูดแฟนเก่ากลับมาเราจะทำยังไงเราถึงจะดึงดูดแฟนเก่ากลับมาหรือว่าเราจะทำยังไงที่เราจะสามารถ มีความรักดีๆได้อะไรเงี้ย โลกภายนอกมันสะท้อนโลกภายในนะทุกคนจริงๆแล้วว่าสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันมันเกิดจาก อารมณ์ความรู้สึกที่เรามีกับตัวเองล้วนๆเลยล้วนๆเลยนะคะ ทีนี้การที่เราจะทำให้เราเป็นคนที่สามารถดึงดูดความรักและคนรักดีๆได้เนี่ยเราอาจจะต้องกลับมา work กับตัวเองให้หนักๆ work กับตัวเองให้หนักๆนะใครที่มีคนรักอยู่หรือว่าใครที่ต้องการดึงดูดคนรักเก่าหรือว่าใครที่ต้องการ มีความรัก ความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะไรเงี้ย สิ่งที่อยากให้กลับมามอนิเตอร์คือพลังงานภายในของตัวเองยิ่งโดยเฉพาะคนที่แบบอกหักใหม่ๆแล้วอยากได้แฟนเก่ากลับมาหรือว่าเป็นคนที่แบบ แอบรักใครสักคนแล้วอยากได้เขามากอะไรเงี้ยสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ไปโฟกัสที่เขาแล้วก็พยายามที่จะทำให้เขากลับมานะสิ่งที่เราจะทำจะบอกเลยวันนี้ว่าให้เธอทำอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่ต้องการได้แฟนเก่ากลับมาหรือคนที่ต้องการเจอความรักดีๆสิ่งที่เธอต้องทำก็คือ keyword เลย กลับมารักตัวเอง กลับมารักตัวเอง <laughs> มันเป็นคำที่แบบ อ้าวแล้วยังไงคะก็รักเขาไม่ได้รักตัวเองยังไม่ได้รักตัวเองยังไม่ได้ก็รักตัวเองอยู่แต่ว่ารักเขากว่าอะไรเงี้ย เธอรู้ไหมว่าพลังงานที่มันถูกส่งไปอ่ะเหมือนถ้าเราไม่เห็นค่าตัวเองเขาก็ไม่เห็นค่าถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะรัก มันง่ายๆแค่นั้นเลยอะถ้าเราไม่รักขนาดเรายังไปวิ่งไล่ล่าเขาแบบรักฉันเถอะรักฉันเถอะบอกเขาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะทำไมกูต้องรักมึงนะเมื่อมึงยังไม่รักตัวเองเลย นึกออกปะทีนี้การที่เราจะสามารถ ดึงดูดคนรักดีๆได้หรือว่าดึงดูดความรักดีๆได้แก่นของมันคือ ให้เรา เลือกตัวเองก่อนเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือมันไม่ใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคนรักที่เหมือนที่ฉันบอกฉันเลือกตัวเองก่อนเสมอทุกครั้งคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเจอความรักต่อให้ที่มึงมาพาโวยหรือว่าทำร้ายฉันด้วยกายหรือใจที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่โอเค ต่อให้ฉันชอบเขาแค่ไหนฉันเลือกตัวเองก่อน ฉันเลือกตัวเองก่อนคือฉันเดินออกมาเลยไม่แล้วหรือเลยด้วย อันนี้มันก็คือเลือกตัวเองก่อนพยายามเลือกตัวเองก่อนสองคือฝึกในเรื่องของการ self love ฝึกเห็นคุณค่าของตัวเองให้เยอะๆวิธีการมันคือเราต้องหมั่นส่งกระแสความรักให้ตัวเองการส่งกระแสความรักให้กับตัวเองมันมีวิธีไหนที่เราทำได้บ้างหนึ่งคืออย่างที่บอกในวันเมื่อวานก็คือเธอสามารถยืนมองตัวเองในกระจกแล้วเธอบอกรักตัวเองได้เลยบอกรักตัวเองได้เลยวันนี้ รักแกนะฉันรักแกนะมองเข้าไปในตาของตัวเองแล้วบอกตัวเองทุกวันว่าฉันรักแกนะไม่มีใครรักแกฉันรักแกนะกอดตัวเองถ้าต้องการให้กอด ถ้าต้องการใครสักคนมากอดให้กอดตัวเองก่อนส่งกระแสความรักให้ตัวเองอีกวิธีหนึ่งคือเวลาที่เรานั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ตัวเอง ให้จิตเรามันไล่ไปตั้งแต่หัวจรดเท้าของเรา แล้วแผ่กระแสความรักและความเมตตาให้กับตัวเองทุกเซลล์ทุกอณูสิ่งที่เราทำก่อนนอนนะคือเราจะสแกนร่างกายใช่ปะเราจะสแกนร่างกายแล้วเราจะขอบคุณแม้กระทั่งไม่ต้องนอนนะเวลาที่ฉันไปเดินสวนอย่างเงี้ยแล้วฉันเห็นท้องฟ้าสวยๆขอบคุณดวงตาที่ทำให้ฉันเห็นฟ้าสวยๆขอบคุณ ปากที่ทำให้ฉันสามารถพูดในสิ่งดีๆได้ฉันยกตัวอย่างอะไรประมาณนี้คือขอบคุณร่างกายของเราส่งกระแสความรักให้กับเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราให้มันสั่นสะเทือนแล้วยิ่งถ้าเธอทำในตอนที่เธอนั่งสมาธิได้เป็นกระแสความรักและความเมตตาให้กับตัวเธอเธอจะรู้สึกเลยว่าพลังงานความรักมันอยู่ข้างในและอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เธอลองทำนะคือเวลาที่เธอนั่งสมาธิให้เธอโยนกระแสความรักและความเมตตามาในจักรวาล ในความถี่เนี้ย แล้วความถี่เนี้ยมันจะเต็มไปด้วยกระแสแห่งความรักและความเมตตา มันจะเป็นกระแสที่รายล้อมเธออยู่ ให้รู้สึกว่า เรา กระแสนั้นนะมันส่งไปถึงเซลล์ทุกเซลล์จนมันสั่นสะท้านไปถึงทุกตัว มันจะรู้สึกได้ไงขนลุกขนพองสยองเกล้า มันจะลุกขนลุกขนพองอ่ะ อยู่ดีๆมันก็ขนลุกขนพองอะไรเงี้ย เวลาคิดถึงความรักที่เรามีกับตัวเองจะรู้สึกอย่างนั้น มันคือความถี่ของความรัก มันคือแรงสั่นสะเทือนของความรักที่เราส่งเข้าไปในจักรวาล มันคือการเพิ่มพลังความรักให้กับตัวเอง และเพิ่มพลังงานความรักให้กับจักรวาล พลังงานเดียวกันดึงดูดพลังงานเดียวกันจำคำนี้ไว้ เมื่อเราส่งพลังงานความรักไปในจักรวาล โยนพลังงานความรักไปในความถี่เนี่ย พลังงานนี้มันจะดึงดูดความรักดีๆเข้ามาให้กับเธอเอง ทีนี้แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เธอ นับความรักที่มันมีอยู่รอบตัวเธอ ทั้งที่เกิดขึ้นกับเธอและเกิดขึ้นกับผู้คน ให้มองเห็นความรักนั้น มองเห็นความรักที่พ่อแม่มีให้เรา ที่ครอบครัวเรามีให้เรา เพื่อนมีให้เรา สังคมมีให้เรา รวมไปถึงเห็นความรักดีๆที่มันลายล้อมเราอยู่ ยิ่งในอินเทอร์เน็ตไถ feed ไปเจอคนรักกันให้ชื่นชมยินดีเขาอุ้ยความรักแบบนี้มีอยู่ชื่นเจนเต็มใจฟูอะไรเงี้ย ชื่นชมยินดีกับอะไรแบบนี้ให้เป็น แล้วก็ ให้รู้สึกว่า ตัวเองเป็นที่รักเสมอทำยังไงล่ะถึงจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รักเสมอวิธีของฉันคือฉันเขียนบันทึกเลยว่า มีอะไรมีสถานการณ์ไหนที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นที่รักเสมอ มีสถานการณ์ไหนบ้าง แล้วฉัน feel moment นั้นอะนึกภาพตอนเขียนก็นึกภาพถึงอารมณ์ moment นั้น แกบางทีเขียนไปน้ำตาไหลไปก็มี หรือว่าเขียนไปใจเต้นไปก็มีนะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราปลุกเซลล์ของความรักในร่างกายของเราขึ้นมา ให้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหลายคนบอกว่าไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ หรือว่าเจอแต่ความรักแย่ๆ จริง ๆ แล้วงานที่เราต้องแก้ไม่ใช่แก้ข้างนอก ไม่ได้แก้โลกภายนอกเลย โลกภายนอกไม่มีอะไรเกี่ยวเลย สิ่งที่เราต้องแก้คือแก้โลกภายใน แก้ข้างในของเราก่อน แก้ข้างในของเราที่เรายังขาดความรักก่อนตัวเองก่อน ส่งเซลล์ส่งความรักทุกความ ส่งกระแสแห่งความรักไปให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ให้เขาได้สั่นสะเทือน ให้เขาได้เติมชีวิตชีวาและมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ลองคิดถึงความรัก ครั้งแรกที่เธอเป็นสุข ไม่ต้องคิดถึงจังหวะตอนที่มันเศร้า คิดถึงอารมณ์ความรักนั้นนะ หรือว่าคิดถึงความรักของพ่อแม่ที่มีให้มันสั่นสะเทือนแบบไหน นั่นนะความรักนั้น และจำไว้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันมาจากเรา100%มันมาจากเรา100%มันไม่ได้มาจากโลกภายนอกเลย ทุกอย่างที่สั่นสะเทือนน่ะ เราดึงดูดเข้ามาล้วนๆ เราดึงเข้ามาในชีวิตเราล้วนๆ ดึงมาจากอะไร ดึงมาจากความเชื่อที่เรามีกับตัวเอง ดึงมาจากความรู้สึกที่เรามีกับตัวเอง ถึงได้บอกว่า โลกภายนอกสะท้อนโลกภายใน ถ้าเธอจะแก้โลกภายนอก เธอต้องแก้ข้างในก่อน การจะสำรวจว่าแล้วข้างในฉันรู้สึกยังไงกับตัวเอง ให้สังเกตโลกภายนอก ว่าณปัจจุบันเนี้ยความสัมพันธ์ที่เธอมีกับคนที่บ้าน ความสัมพันธ์ที่เธอมีกับคนรัก ความสัมพันธ์ที่เธอมีกับสรรพสิ่งรอบตัว มันคือแบบไหน มันคือความสัมพันธ์แบบไหน พอเราเห็นมันอะเราจะรู้ว่าเราจะปรับมันยังไง เราจะค่อยๆ ปรับมันได้ Fake it until you make it บางทีอะเรา มันจะมีคำหนึ่งนะ บางคนจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับครอบครัว พอเราได้มองย้อนกลับไปเห็นความสัมพันธ์ในครอบครัวว่าเราห่างเหินกันอย่างเลย เราไม่ค่อยโทรหากัน เราไม่ค่อยพูดกัน เราไม่ค่อยใส่ใจซึ่งกันและกัน เปลี่ยนที่เราก่อน ไม่ได้เปลี่ยนที่เขา เปลี่ยนด้วยการโทรไปหาเขา บ่อยๆ พูดกันบ่อยๆ อันนี้มีตัวอย่างหนึ่งที่ ยกตัวอย่างให้ได้ อย่างของหลานสาวเราจะเป็นคนที่ห่างจากครอบครัว แล้วรอคอยให้พ่อแม่โทรหาตลอดเวลา แล้วพอพ่อแม่ไม่โทรหาเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาไม่เป็นที่รัก เขารอคอยให้แม่โทรหาตลอดเวลา แต่แม่เขาคือคนที่ทำงานและยุ่งตลอดเวลา ทำให้เขาเข้าใจว่าแม่ไม่รัก แม่ไม่รักเขา แม่ไม่ได้ใส่ใจเขา แม่ไม่ได้ให้ความสำคัญเขา วันนั้นเราได้ถามว่าแล้วทำไมหนูไม่โทรหาเองอะทำไมหนูต้องรอคอยให้แม่โทรหา หนูโทรหาแม่ทุกวันก็ได้ เขาบอกว่าถ้าโทรหาแม่ แม่ก็จะพูดว่ามีอะไร มีอะไร ก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรไง ก็ถ้าแม่ถามว่ามีอะไรก็ถามแม่ไปก่อนว่ากินข้าวยังทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย หนูคิดถึง ไม่เป็นไรเลยกับการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองแล้วบอกอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะบางทีแม่ก็ใช้ชีวิตในการหาเงินเลี้ยงดู แล้วแม่ไม่มีเวลามานั่งบอกว่าแม่รักเธอนะแม่รักเธอนะ เธอทำได้แค่เธอเปลี่ยนไปบอกแม่ว่าหนูรักแม่นะ แล้วหลังจากนั้นหลานฉันก็ทำแบบนั้นแหละ โทรไปหาแม่ มันทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันค่อยๆกระชับขึ้น บางทีมันอาจจะต้องเปลี่ยนที่เราก่อน เปลี่ยนที่เรา ทำ แม้เราจะตอนที่เราโทรหาหรือว่าตอนที่เราทำเราอาจจะไม่เชื่อหรอกว่าเขาอยากจะพูดกับเราดีๆหรืออะไรเงี้ยลองทำดูก่อนแล้วเราจะเห็นว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนพอความสัมพันธ์มันเปลี่ยนความรู้สึกข้างในของเรามันจะเปลี่ยน ความรู้สึกข้างในของเรามันจะเปลี่ยนลองทำดูก็มีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเรา ให้สังเกตตัวเองถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆแต่เรายังอยู่ในความฝันในความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแปลว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าและยังไม่รักตัวเองนะต้องกลับมา work กับตัวเองก่อน หลายคนเลยที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันคู่ควรกับความรักดีๆ ถ้าเธอเชื่อว่าเธอคู่ควรกับความรักดีๆเธอเดินออกมาแล้ว ถ้าเธอยังมีคนรักที่แบบด่าเธอเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วพูดไม่ดีกับเธอแล้วเธอรู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการเธออยากได้ดีกว่านี้แล้วเธอพยายามเปลี่ยนเขาแปลว่าเธอไม่รักตัวเองเธอต้องเลือกตัวเองก่อนนี่คือคำว่าเลือกตัวเองก่อน เลือกตัวเองก่อนรวมไปถึงสำหรับคนที่ต้องการแฟนเก่าอยากดึงดูดแฟนเก่ากลับมาที่พี่เคยบอกในหลายๆคลิปว่า ตอนที่เราอยากได้แฟนเก่าให้นั่งคิดก่อนว่าสิ่งที่เราไม่สามารถหาได้เลยจากผู้ชายคนอื่นหรือว่าผู้หญิงคนอื่นจาก แล้วมันมีในแฟนเก่าของเราคืออะไร และต้องตอบตัวเองให้ได้แบบที่เราไม่โกหกตัวเองนะว่า กูหาจากคนอื่นไม่ได้เลยเหรอวะ เพราะ มันมีคนอื่นที่สามารถทำให้ได้เราได้ดีกว่านี้ แล้วลองเขียนข้อดีข้อเสียของเขาดูซิว่าความสัมพันธ์ตอนที่เราอยู่กับเขามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนแล้วยิ่งถ้าเราถามเราเช็คเข้าไปในความสัมพันธ์สมมตินะแฟนเก่าเธอเป็นคนแบบขี้โกหกเอาเปรียบ ไม่ค่อยใส่ใจแต่เธอยังร้องไห้ฟูมฟายแล้วอยากได้เขากลับมา แปลว่าเธอยังไม่รักตัวเองเพราะเธอไม่รักตัวเอง เพราะถ้าเธอรักตัวเองแล้วเคารพตัวเองเธอจะไม่ได้อยากได้อะไรแบบนี้กลับมาหรอกมัน toxic นึกออกไหมนี่แปลว่าเธอต้องกลับมา work กับตัวเองทีนี้ถามว่าหนูอยากได้แฟนเก่าหนูกลับมาหนูจะทำยังไงคะ ให้รักษาพลังงาน ให้รักษาพลังงานในตัวเองให้รักษาพลังงานที่เรามีกับตัวเองรักษาพลังงานความสุขรักษาพลังงานความรักรักษาพลังงานให้มันอยู่ใน high level อะ มันรักษาไม่ได้ค่ะมันร้องไห้มันเสียใจมันคิดถึงเขา เธอต้องนึกภาพว่าการที่เราดึงดูดคนที่เรารักได้เราต้องอยู่ใน energy level เดียวกัน ถ้าเราอยู่ในพลังงานความเศร้า อยู่ในพลังงานความเศร้าความขาดแคลนความโหยหาเขาตลอดเวลาเขาจะอยู่ในอีกเลเวลหนึ่งแล้วนะ เธอดึงดูดเขาเท่าไหร่มันก็สวนทางกันมันไม่มาอยู่แล้วนึกออกปะแต่ถ้าเกิดเธอ call back energy ดึงพลังงานจากเขาออกมาไม่สนใจเขากลับไปโฟกัสที่ตัวเองนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นทำงานกับตัวเอง แล้ว คิดถึงเขาเวลาคิดถึงเขาฉันให้ทำอย่างนี้คิดถึงเขาโยนความปรารถนาดีไปในจักรวาลให้เขาอยู่ไหนก็ตามมีความสุข แบบที่ไม่โหยหานะอยู่ไหนก็มีความสุขทำยังไงอ่ะถึงจะส่งพลังงานนั้นไปได้ให้เธอลองคิดถึงอารมณ์ความรักที่เธอมีกับหมากับแมว เวลาเธอเห็นมันเธอเมตตามันนะเธอส่งความรักแบบไหนให้มัน ส่งความรักแบบนั้นให้คนเก่าคนรักเก่าของเธอแล้วก็ทิ้งมัน ส่งไปในจักรวาลแล้วทิ้งมัน แล้วก็ถ้าเธออยากบอกว่าคิดถึงแกนะคิดถึงแกนะให้แกมีความสุขหรอกกัน ฉันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ไปใช้ชีวิตแต่อย่าเป็นฉันอยู่ตรงนี้ด้วยความโหยหานะฉันอยู่ตรงนี้แหละแบบสบายๆแล้วก็ไปใช้ชีวิตของเรา ถ้ามันเป็น energy เดียวกันเนี่ยยังไงเขาก็กลับมาแต่ถ้ามันเป็นคนละ energy อะ ทำให้ตายเขาก็ไม่กลับมาถึงได้บอกว่าถ้าเธออยากได้คนรักอะ keyword มันมีอยู่แค่ดึงพลังงานตัวเองกลับมาแล้วโฟกัสที่ตัวเองให้ได้ส่งพลังงานความรักให้กับตัวเองให้ได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดถึงเขาอะก็แค่ส่งความรักความปรารถนาดีให้เขาพอจบแค่นั้นเลยและตราบใดก็ตามที่เธอเชื่อที่เธอ work กับตัวเองหนักมากๆแล้วจนเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆแล้วอะแล้วท้ายที่สุดเธอพินิจพิเคราะห์ได้แล้วว่าคนรักเก่าของเธอเขาไม่ได้มีดีอะไรเลย เธอจะไม่ต้องการเขาเธอจะ move on ไปได้อย่างเร็วมากขึ้น ถึงได้บอกว่าถ้าวันนี้เธอยังคร่ำครวญ เขาอยู่ถึงเขาอยู่ลองมาเช็คดูสิว่าเขาดีขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเขาดีขนาดนั้นจนเธอต้องเสียดายอยากได้เขากลับมา ก็ลอง call back energy แล้วก็กลับมา work กับตัวเองหนักๆดู แต่ถ้าเกิดว่าคิดถึงข้อดีของเขาแล้วไม่มีอะไรดีเลยค่ะ move on เลยจ้ะไม่ต้องต้องการไม่ต้องร้องไห้ฟูมฟาย มีคนใหม่ที่ดีกว่านี้เยอะสถานีข้างหน้ามันดีกว่านี้10เท่า จงเชื่อแบบนี้แล้วเธอจะเจอคนดีกว่านี้10เท่าแต่ถ้าเธอบอกว่าหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะเธอก็จะหาดีกว่านี้ไม่ได้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราเชื่อเสมอถ้าเธอเชื่อว่า คนใหม่จากคนเก่าจากไปคนใหม่มาดีกว่าเดิมเสมอเธอจะเจอแบบนั้น นี่เป็นข้อคิดสำหรับความรักในวันนี้นะจ๊ะก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแหละ <laughs> ฉันก็หวังของฉันเองนะจ๊ะก็อยากให้มีประโยชน์กับทุกคนแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เราทำแล้วเรา เห็นว่ามันมีประโยชน์กับทุกคนจริงๆเนาะไว้เจอกันวันพฤหัสหน้านะคะสำหรับคอนเทนต์ความรักขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะจ๊ะ